โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Zone four กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันใน patch ล่าสุดของทางตัวเกม Zone four นะครับ ที่ได้ทำการอัปเดตนะครับ วันที่ แปด เดือน แปด ปี หกหก นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าการอัปเดต patch ล่าสุดนะครับ มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง แล้วก็ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดในส่วนของไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็น กาชาวันแม่นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะหนึ่ง หนึ่งคัมภีร์หนึ่งอันเนี่ยใช้ cash อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาลองเปิดให้เพื่อนดูด้วยนะครับ โอเค ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปอ่านรายละเอียด patch ล่าสุดกันก่อนนะครับ อ่ะสำหรับ patch ล่าสุดของทางตัวเกม Zone four นะครับ ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาเนาะ ก็จะมีการนำแผนที่เก่ากลับมาใช้งาน นะครับผมอ่ะ นำ Object Tron ของเดิมกลับคืนมา แล้วก็แก้พวก Tower นะครับสำหรับสาย War เนาะเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการแก้พวก Tower นะครับ หรือว่าการ War นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของแผ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นนี่เลย Mother Day นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมล่านะครับคูปองเพื่อที่จะเอาไปแลกของวันแม่นั่นเอง แล้วก็จะมีนี่สว่านลดราคาในร้านค้าด้วยนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกิจกรรมวันแม่เนาะ อ่านี่นะครับ กิจกรรมวันแม่ก็จัดขึ้นประมาณเดือนหนึ่งเลยนะ โดยเราจะต้องไปหาไอ้พวกคูปองพวกเนี้ย หาจากเนี่ย Hunting Zone เนี่ยอ่าแล้วก็อ่าเอามาแลกนะครับที่ไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนี้ที่อยู่ด้านล่างแมปเนาะสำหรับของที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็จะมีทั้งคัมภีร์นะครับ ซึ่งคัมภีร์ตรงเนี้ยสามารถที่จะซื้อเป็น cash ก็ได้ หรือว่าจะค่อยๆเก็บมาแลกแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีเสื้อ cash อ่าอะไรต่างๆแบบนี้ นี่ stat ก็ประมาณนี้เลย ถือว่าโหดเลย stat ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนี่ stat แต่ละอันเนาะ ก็จะเป็นของระดับแร่นะครับ แล้วก็ไอ้คัมภีร์ตัวเนี้ย มันจะมีของนะครับอยู่ข้างในเนาะก็จะเป็นสายไหม นะครับ กับอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีฉายานะครับผมเป็นฉายาวันแม่นะครับ มีทั้งสามวันแล้วก็ถาวรตามนี้เลย อ่าประมาณนี้เลยนะครับ คือไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่ไอ้คัมภีร์ตัวนี้เลยเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาตามหานะครับฉายากันค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ตามนะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าฉายาเนี่ยมันบวกอะไรทำไมคนถึงเขา เขาถึงอยากได้กัน นะครับ ก็ มาเดี๋ยวลองซื้อมาเปิดให้เพื่อนดู สักเอ่อ สักเท่าไหร่ดีอะ ห้าสิบลูก อ่ะห้าสิบลูกแล้วกันใช้ประมาณสัก หนึ่งแสน cash เนาะโอเค ห้าสิบลูกหนึ่งแสน cash ก็ตีเป็นเงินประมาณ พันหนึ่งอะนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปเปิดนี่มีไอเทมลดราคาด้วยนะเป็นพวกสว่านหัวเดียวสว่านสองหัวนะครับผม อ่านะครับซึ่งพวกสว่านเนี่ย ก็น่าจะไม่มีไอเทมอะไรแอบอัปเดตเข้ามาเนาะก็น่าจะเป็น ของเดิมๆนะครับอ่าก็ไม่น่ามีอะไร อ่าเดี๋ยวผมเปิดดูก่อน ก็ไม่น่ามีอะไรแหละ ครับเพราะว่าถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรเขาน่าจะแจ้งเข้ามานะครับก็โอ้มีอันนี้เข้ามาด้วยนะครับหาได้จากการตกปลา นะครับอ่า น้ำอบนะครับนี่คือน้ำอบนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผม เปิดห้าสิบ คัมภีร์ นะครับของรางวัลข้างในก็จะมีตามนี้เลย มีสายไหมนะครับแล้วก็มีส่วนหลังเนาะเป็นรูปหัวใจแล้วก็จะมีพวกฉายานะครับมีฉายาก็จะมีทั้งแบบ นี่อันนี้คือถาวรนะครับอ่าถ้าขึ้นว่า permanent เนี่ยจะแปลว่าถาวรนะครับแต่ถ้าเป็น อ่าพวกนี้ก็จะเป็นสามวันนะครับแล้วก็จะมีของเกลือๆทั้งหลายแหละ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองโอ้เขาลบไอเทมที่ ลบออกไปแล้วนะครับอันนี้ผมอ่าไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเนาะอันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับว่าเขาลบตรงนี้ออกไปเพื่อกันคนแบบกดโดนอะไรเงี้ยเออถือว่าดี แต่อยากให้เขาแบบ อัปเดตแบบเปิดได้แบบทีละร้อยอันสองร้อยอันไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดู อ่าเมื่อกี้ผมเปิดได้อะไรมาเมื่อกี้ไม่ได้ดู เป็นฉายานะครับผม สำหรับฉายาวันแม่เนี่ยมันก็จะบวกพวก Hit Attack พวกอ่า เอส พี Moving Speed เอาไว้ใช้ลงวอลกันหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับผมก็ได้แบบ สามวันเจ็ดวันมานะครับเฮ้ยอันนี้ถาวรปะเนี่ย เออเดี๋ยวลองเปิดดูดิ เฮ้ยถาวรปะวะ permanent เนี่ย น่าจะถาวรนะทุกคน เออผมยังไม่เปิดดีกว่าวะผมเก็บไว้ก่อน เออน่าจะได้ของถาวรปะอันนี้ไม่ชัวร์นะครับ คือมันออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ อ่ะเปิดต่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ห้าสิบฟองห้าสิบใบได้อะไรบ้าง ผมเปิดแบบเร็วๆเลยนะขี้เกียจดูนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาสรุป ท้ายคลิปทีเดียวเปิดแบบไม่ลุ้นเลยอ่ะ คือผมไม่รู้จะลุ้นอะไรนะครับผมอ่ะ ไม่รู้ว่าฉายากับไอของแคสสายไหมอะไรมันแพงกว่ากันเนาะ ผมก็เลยไม่รู้จะลุ้นอะไร โอเคก็ได้พวกสามวันมา ขายได้นะครับพวกเนี้ย จริงๆมันน่าจะมีแบบเปิดรัวๆเลยเนาะ โอเค ได้มาแต่ potion นะครับ แต่รู้สึกเหมือนผมจะได้ฉายาถาวรมาอันหนึ่งนะ เออ ไม่รู้มีราคาหรือเปล่า เราเราลงทุนไปประมาณพันหนึ่งนะทุกคน ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ ถ้าฉายามันอันละสักแบบ สองสามร้อยอย่างเงี้ย ก็น่าจะดี นะครับ โอเค นี่เมื่อกี้เหมือนชื่อผมขึ้นว่ะ ไม่รู้ผมเปิดได้อะไร ฉายาอะไรไม่รู้อีกสักอันหนึ่งนี่แหละ เออ โอเค เปิดไปเรื่อยๆ คือถ้าเรทมันออกง่ายขนาดนี้ผมคิดว่าราคามันไม่น่าเกินแบบ ร้อยสองร้อยป่ะ เพราะขนาดผมเปิดห้าสิบฟองยังได้มาสองฉายาเลย เออ เดี๋ยวนี้ Zone four เขาปรับเรทให้มันออกค่อนข้างง่ายแล้วเนาะ อ่ะ โอเค หมด เปิดแบบเร็วๆรัวๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าเราได้อะไรมาบ้างเมื่อกี้นี้ เออ ได้ฉายาสามวัน เออเนี่ยได้ฉายาถาวรมาเนาะ คือผมไม่กล้าเปิดอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเปิดแล้วมันจะแบบ เอาไปขายได้หรือเปล่า คืออันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าแบบ พอเปิดแล้วปุ๊บมันจะเข้าไปอยู่ในนี้เลยไหม อันนี้ผมไม่รู้เนาะ เพราะว่า อ่า ผมไม่ใช่แบบสายเล่น Zone four แบบเซียนอะไรขนาดนั้น นะครับ ผมก็เลยขอยังไม่เปิดไว้ก่อน แล้วก็ได้แบบ สามวันมาอีก เก้าอัน ได้คูณ อี เอ็กซ์ พี มาได้ อ่า อะไรเนี่ย แบบสามวันมาอีก แล้วอันนี้ก็ถาวร อ่ะ ก็ได้ประมาณเนี้ย หนึ่งพันบาท คุ้มไม่คุ้มอันนี้เพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองแล้วกัน นะครับ ก็คลิปนี้มาอัปเดต Zone four คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ